พี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งรถเก๋งแพนด้าซิ่งนะเคยเห็นแต่กระบะแพนด้าซิ่งกันวะเมื่อนี้พาเบิ้งรถเก๋งแพนด้าซิ่งเกียร์ออโต้ค่างวด สามพัน บาทตลอดสัญญาออดให้กูผ่อนจักรยานครับพี่น้องคือถือคักถือแน่แท้ลดอีกสี่หมื่นเบิ้งเลยนะนิสสันอาเมร่าสองพันสิบสอง สิบสามนะเบิ้ลตัดสับระเบิดด้วย โอ้ยท่อลั่นเบิ้ลตัดเสียงหวานนะลดราคาไปเลยสี่หมื่นผ่อนงวดเดี๋ยวสามพันนะไม่ต้องถามอ้ายรถเจ้าไว้ปลูกสะระแหน่หรือยังไงทำไมขายถูกกันเลย <laughs> พี่น้องใช้งานได้ปกตินะจ้าเออแล้วรถปีสิบสอง สิบสามนะไอ้ปลูกสะระแหน่เนี่ยมันรุ่นสามดอยรุ่นปีศูนย์สองศูนย์สามแล้วเออยังใหม่อยู่จ้ายังใหม่อยู่อ้าวนะนี่เป็นแพนด้าซิ่งนี่เห็นปะนะมาจอดดูแล้วกูอยากขายแล้วมื่อนี่
มีคำสายฟ้าพร้อม
เออค้ำสายฟ้าข้างในพร้อมเออออกคนเดียวไม่ต้องค้ำ
ไม่ค้ำเลย
งวดสามพันนะดีกว่าผ่อนจักรยานเด้อกูว่านี่นะเออค่ายาค่ายาสูบค่ายาสูบเดือนหนึ่งเดือนละสี่พันห้าพันเด้อสู
จักรยานผ่อนเจ้าบาท
<laughs> เสือหมอบเป็นหมื่นกว่า
เจ้ากระซ้างไม่เปรียบน้ำมันเนาะ
<laughs> เสือหมอบว่าหยอกหยอกหยอกเอาเปรียบจักรยานพอเปรียบแล้วเดี๋ยวถึงจะมาเอาเปรียบค่ายาสูบถือกว่าค่ายาสูบได้สูเออค่ายาสูบเดือนหนึ่งเดือนละสี่พันห้าพันลดค่างวดเดือนละสามพันเหล้าเบียร์นะมือละพันห้าเอ่อพาหมูพามีไปลุงไปเลี้ยงเท่าไหร่ก็จ่ายปัดค่างวดลดเดือนละสามพันนะขอตังค์แต่เมียขอ <laughs> บ่มีอายขอถึกๆแน่งวดถึกๆมีบ่นี่นะเพราะปัญหาเลี้ยงผู้สาวเนี่ยโอ้โหสปอร์ตนะ <laughs> เท่าไหร่ก็มีนะ <laughs> อ้าวผ่อนแค่สามพันนะอย่าสูงอย่าสูบพอเลิกได้ก็เลิกพี่น้องนะเอาไปใจเอามาออกรถนี่น้ำมันติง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 คือจะกี่เบิดจ้า <laughs>
พอแม่นดับแล้ววันนั้น
เฮ้ยเอาไหมเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่นี่ถ้าถ้าไม่เร่งเสียงเครื่องนี้ไม่ได้ยินเสียงเครื่อง
ไม่ได้ยินเลย
มันเสียงมันเงียบมากเสียงมันเงียบมันพังเลยพี่น้องนะ <laughs> เครื่องมันเงียบมากนะอันนี้ต้องเหยียบคันเร่งมันถึงจะได้ยินเสียงท่อโอ้โหรถเหมือนรถไม่ได้สตาร์ทเลยเสียงเงียบเครื่องโคตรเงียบเลยอ่ามีดอกเครื่องเสียงหนึ่งชุดนะจ๊ะ
แล้วเครื่องเสียงติดไหม
เปิดไม่ติดนะ <laughs> แล้วพูดทำไมวะ
มีไว้เฉยๆ
เปิดติดเปิดติดวิทยุเปิดติดปกตินะใส่แว่นดอกมองไม่ค่อยเห็นเลยฮะกว่าเอ้ยเอ้า
เปิดแล้ว
พอเปิดเดินมาอ้าวฟรีดาวครับแพนด้าซิ่งนะประตูดำหลังแก้มดำฝากระโปรงดำนะเก๋งซิ่งงวด สามพัน บาทตลอดสัญญาและโบเมนเกียร์ธรรมดานะคันนี้ออโต้นะจ๊ะออโต้นะเครื่องเดิมสนิทเลยนะเครื่องเดิมสนิทเลย นะคันหน้าเดิมๆจะได้ไม่ต้องถามว่าไอ้ รถราคา คือแค่รถมันต่ำมันกิ้งมันตีลังกามันขวบมาบ่หน้าเดิมคันเดิมนะจ๊ะไม่เสียวไม่ชนไม่ต่ำเครื่องเดิมนะจ๊ะมอกติ๊กเกอร์ฝาโปรงอยู่ครบ ไฟหน้าเหลืองไอ้หุ้ยจากน้อยนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขัดสีให้เดี๋ยวขัดไฟหน้าให้ นะแล้วก็ล้อแม็กอุ้ยล้อวะคันนี้ สามพันเกียร์ออโต้ นะลดราคาไปสี่หมื่นไปเลย นะผ่อนสามพันบาทตลอดสัญญาเบิ้ลตัดทำสายฟ้าเครื่องเสียง เปิดไม่ติดละมั้งนะ <laughs> หยอก น่าจะติดอยู่นะเดี๋ยวลองให้นะอันไหนบุตรงบุติดเดี๋ยวก่อนออกเดี๋ยวไอ้เสมเก็บงานให้อีกรอบนึง นะฟรีดาวฟรีจองครับฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนไปเดี๋ยวออกรถจบที่ศูนย์บาทวิธีการจอง นะให้ไว้เด้อสูให้ไว้เด้อให้ไว้เด้อมีคันเดียวเด้อ <laughs> ให้ไว้เด้อทราบไว้เลยนะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook YouTube ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้ นะ นะ add ไลน์เข้ามาเลยนะแล้วก็ อยู่ใต้วัดไม่ต้องถามมาซื้อได้บ่ไอ้เสียมไปทั่วโลกนะไปส่งทั่วโลกทั่วประเทศไทย
ไปอย่างไปทั่วโลก ไปเที่ยว
<laughs> ขอแค่ในไทยไปได้เบิดนะนราธิวาสสงขลาปัตตานีไปขอแค่บ่มีระเบิดไป นะข้ามขึ้นลุงขึ้นเรือข้ามขึ้นกรุงขึ้นเกาะนะไปเบิดไปเบิดมองไหนก็ไปก็พี่น้องส่งทั่วประเทศไทยนะขอแค่มีใจซื้อกับไอ้เสมอ้ายจัดให้อ่ะ นะ เอฟ ซี พิมพ์กันว่าสุดใกล้เสม พิมพ์กันว่างามกับไอ้เสมพิมพ์กันว่าแก้วครับไอ้พิมพ์กันว่าสุดครับไอ้เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ให้โอเคไหมวัยรุ่นเก๋งแพนด้าซิ่งออโต้งวด สามพัน บาทตลอดสัญญาเอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องเอาแก้ว